แบมสูงร้อยเท่าไหร่นะ
คะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
147ค่ะ
141
47ครับพี่
47สายตามองนู่น โอเคครับสวัสดีสำหรับวันนี้เราจะมาสอนการขับขี่ MSX ครับให้กับน้องแบมแต่สำหรับคลิปน้องแบมเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดไปในช่วงหลังเนาะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าอยากจะรู้ว่าเราจะขับขี่ MSX เนี่ยอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาสรุปในคลิปนี้ครับซึ่งหัวข้อหลักๆของวันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการ U Turn นั่นเองครับ สำหรับการ U Turn เนี่ยนะครับก็จะตอบว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอาจจะทำยากในสำหรับคนแบบเพิ่งเริ่มขี่ครับและเราไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงเนาะคลิปนี้จะให้คำตอบได้เนาะโอเคครับสิ่งแรกคือเราจะต้องรู้จักอุปกรณ์บนรถแป๊บหนึ่งคือ1คือเรื่องเบรก เบรกหน้าคันเร่ง ปุ่มสตาร์ท คลัตช์ เบรกหลัง แล้วก็เกียร์ครับซึ่งระบบเกียร์นะครับคัน MSX เนี่ยจะมีอยู่4เกียร์ถ้าเป็นตัวใหม่จะมี5เกียร์4เกียร์นะฮะถ้าหากเราตบลง อันนี้คือเกียร์1งัดขึ้น เกียร์2เกียร์3เกียร์4โอเคก็จะตันไป ปุ๊บการหาเกียร์ว่างก็จะต้องตบลงให้หมดฮะปั๊บ ปั๊บตบลงหมด หมดเรียบร้อยปุ๊บอันนี้เข้าสู่เกียร์1เนาะ แล้วก็งัดขึ้นเบาๆ ก็ไปเกียร์ว่างนะครับ สำหรับในการที่เราจะ U Turn นะครับเราจะต้องรู้จักการจอดตรงกลาง U Turn ให้ได้เสียก่อน การที่เราจะจอด U Turn เนี่ยเราก็ต้องออกตัวให้ได้ฮะการออกตัวนะครับกำคลัตช์ แล้วก็ กดเกียร์ครับปั๊บ เปิดคันเร่งนิดนึง เท้าอยู่ที่เบรกหลังครับส่วนเท้าซ้ายลงพื้น เร่งคันเร่งแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับให้รถไหลเร่งคันเร่งค้างก็ได้แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ให้รถไหล ปึ๊บ โอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ก็สู่เกียร์1กำคลัตช์งัดขึ้น เกียร์2ปล่อยคลัตช์ ปล่อยคันเร่งป๊าด เปิดคันเร่งกำคลัตช์ งัดขึ้น เกียร์3เปิดคันเร่งกำคลัตช์งัดขึ้น เกียร์4ก็จะได้อยู่ประมาณ4เกียร์ครับถ้าเราแบบเกียร์เริ่มสูงอย่างเงี้ยความเร็วก็ต้องสูงด้วยถ้าความเร็วต่ำและดันเกียร์สูงเงี้ยรถก็จะกระตุกแล้วก็จะดับครับ โอเคงั้นเรากลับสู่ความเร็วในช่วงนี้ก็จะประมาณสักเกียร์1เกียร์2ครับเกียร์2ปึ๊บ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการจอดกันสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับการที่เราจะจอด MSX นะครับก็เพียงแค่อย่างแรกฮะถอนคันเร่งกดเบรกหน้าเบรกหลังปูรถจะดับฮะกำคลัตช์ แล้วก็จอดอันนี้เป็นแบบเบื้องต้นเนาะถ้าแบบว่าเรา แบบว่าเริ่ม advance ขึ้นมาเงี้ยเราอาจจะใช้การ change เกียร์เข้ามาช่วยเดี๋ยวเราแนะนำในคลิปถัดไปแล้วกัน โอเคครับต่อกันดีกว่า เรามาแนะนำการจอดก็จะประมาณนี้ครับ รอบนี้เราจะต้องจอดตรงหัวโค้งให้ได้ฮะ อันนี้ตีไปเป็นเขาเรียกว่าขอบฟุตบาทเนาะถ้าเราจะจอดหัวโค้งปุ๊บเราขี่ไปป๊าด ถึงโค้งกดเบรกหน้าเบรกหลังกำคลัตช์ไม่ให้รถดับเอาขาลงครับ ในกรณีเอาขาลงตรงนี้ผมจะแนะนำให้เอาขาซ้ายลงนะครับเพราะว่าขาขวาเราจะได้อยู่ที่เบรกเพื่อเป็นการประคองลายของตัวรถ ปุ๊บแล้วเราก็มองซ้ายแล้วก็มองขวาครับมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่ามีรถหรือเปล่าพอเรารู้ว่าไม่มีรถเสร็จปุ๊บเราให้สายตานะครับให้เพื่อนๆมองตรงจุดที่เราจะไปนะครับคือจุดตรงนู้น แล้วเราก็เปิดคันเร่งนิดนึง ค่อยๆปล่อยคลัตช์ฮะสายตามองเปิดคันเร่งค่อยๆปล่อยคลัตช์ ปึ๊บ จะจอดแล้วกดเบรกหน้าเบรกหลังรถจะดับกำคลัตช์ค่อยๆไล่เบรกจอดตึบตึบ ขาซ้ายลงขาขวาอยู่ที่เบรกครับปั๊บปั๊บมองซ้ายมองขวา แล้วก็ ออกตัวไปได้เลยครับเปิดคันเร่งฟังเสียงนะฮะ นิดนึงค่อยๆปล่อยคลัตช์ฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ารถมันเลยอ่ะให้เพื่อนๆกดเบรกหลัง รถมันจะหุบให้มาเลยครับปุ๊บกดเบรกหลัง โอเคเบรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บจอดปุ๊บปั๊บ หันซ้ายหันขวาโอเคไม่มีรถมองเปิดคันเร่งค่อยๆปล่อยคลัตช์ เปิดเบรก เรียบร้อยครับสำหรับอันนี้ก็คือ basic พื้นฐานสำหรับการใช้ ในการขับขี่แบบ U Turn ของ MSX นะครับสำหรับใครมีข้อสงสัยในการขับขี่หรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับส่วนใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Moto Life Fun ด้วยครับแค่บิดชีวิตก็สนุกแล้วก็ต่อไปเราจะมีคอร์สแบบออนไลน์เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจจะแบบเรียนแบบตัวต่อตัวออนไลน์หรือเรียนแบบคอร์สออนไลน์ก็สามารถคอมเมนต์หรือเรียกว่า add ไลน์มาทางแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เร็วปะ ทอมเข็นให้เขาหน่อยดิ
มาขึ้นมาไอ้หนู ไม่เอา มาเร็วเร็ว
ปาเร็วเร็วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ภูมิทำให้ดูภูมิขึ้นรถแล้วเดี๋ยวให้ทอมเข็น
นี่ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างนะน้อง
เข็นขึ้นข้างบนให้เร็ว เอาขึ้นด้านบนเลยก็ได้
ไปขี่ก็
เร็วขึ้นด้านบน โอ้โหไปลองดูกันแล้วเรียนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เทคนิคค่ะ
เทคนิคปีไหนแล้ว
ปวส2ค่ะ
ปวสโอ้เริ่ม
เอาคันนี้
แก่แล้ว เดี๋ยวลองเข็นให้ดูก่อนเอาเข็นแค่วนเป็นวงรีอ่ะ
พร้อมไปพร้อมเหนื่อย
โอเคฮะก็แบบถ้าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะโค้งยังไงต้องให้เพื่อนช่วยก่อนให้เพื่อนช่วยหา balance ดูโอ้ ลองดูหน่อยไหม ปาแบม
เอาเลย รถคันนี้ยังดี
ทุกคนนี่ต้อนรับกันหมด
เชิญครับนายหญิง ขาก่อน
ไหน
เนี่ยไม่ถึง
ขาไม่ถึงเหรอ
ประคองเลยดีอะ
ไม่ถึงไม่เป็นไรแค่ประคองอะ
ไปช้าไป
ไปฮะไปช้า
เอาหักดิ
นี่คือสภาพของ เขาเรียกว่าสภาพของเด็กเขินอายแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
ภูมิ
อ๋อ
เอาน้องเขียวมาหน่อยน้องเขียวมาหน่อย ไม่ล้มก็ประคองให้อยู่ ไม่ได้เอาขาขึ้นนี่ มาแล้วนะ
ไปเลย
โอเค
หักไปไหน คันนู้น
ไม่คันไหนก็ไม่ได้
ฮะ
ไหนลองสตาร์ทขี่เองให้ดูหน่อยดิ
มาถอยข้างหลังแทนทางแทนทางขวา
ขวาทาง
หักซ้าย
หักซ้ายหักซ้าย
โอเคหักซ้ายมันจะเข้าไปทางซ้าย
เอาเลย
ให้เขาขี่เอง
ก็มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี
ไปได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
กำคัดกำคัดคัดทางไหน ค่อยปล่อย
แล้วถ้าเกิดแบบ
เห็นไหม มองตามกลวยด้วย
แปลว่ารู้อย่างเดียวว่าคือขยื่นไปด้านหน้าแต่ที่เหลือไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลย
ไม่ได้ค่ะไม่ถึง
เห็นไหม ยังดีกว่า
ไม่ดีกว่า มันก็เป็นเหมือนกันทุกคันนั่นแหละ
โค้งง่ายกว่า นี่จะขืนล้วนๆเลย คอคันเร่งไว้ด้วย
พอเราไม่อยู่กับเขานี่เขาขี่ง่าย
ไปเรื่อยๆดิ เหยียบลงเหยียบลงลงเหยียบลง
เตะขาตั้งก่อน
ไม่ได้อะ ลงไปก็คือ
ลองยืนนี่ลองยืนเลยเหยียบลงแล้วไปยืนอ่ะ
มันติดอ่ะ
คุณดูจังวะ
ตกลงนี่ใครดุใครเนี่ยเริ่มงงแล้วเอ้ยอันนี้มาสัจจะเดียวกับโบ๊ทไม่ได้นะโบ๊ทต้องดุเมีย
เฮ้ยไม่ทำได้ไหมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ก็จะประมาณนี้แหละโอเคอย่างนี้ก็พอใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราสอนเรื่องท่าทางการยืนแป๊บนึง สำหรับการยืนใช่ไหมปกติอ่ะถ้าแล้วแต่ความสูงถ้าความสูงเยอะก็มานั่งตรงนี้ได้แต่ถ้าอย่างเช่นเราไม่สูงมากเราก็ขยับมาด้านหน้าหน่อย ให้ลงนั่นแหละฮะประมาณนั้นแหละ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เขาว่าจะติดตัวรถแล้วมันจะอึดอัด ดังนั้นเขาจะต้องลงประมาณท่านี้ลงแบบขาเดียวหรือจะใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างแทนก็ได้
ปลายเท้า
ไหนลองจิกแบบว่าปลายเท้าเขย่งทั้งสองข้างดู โอเคเอาอยู่เพราะว่า balance เขาได้ เรามาดูเรื่องแฮนด์กับเรื่องสายตาหน่อย ส่วนใหญ่จะถนัดเรื่องเกี่ยวกับการพักรถมากเลยเราจะเอามือปล่อยไว้ตรงนี้บ่อยๆใช่ไหมปล่อยทิ้งไว้ เมื่อกี้เห็นทำเป็นธรรมชาติเลย แต่ว่าเราก็รู้สึกเอ้ยประมาไม่รู้ทำไง
โคตรสายแว้นเลยเอามือ
ดังนั้นเราจะต้องเก็บเรื่องตรงแขนนิดนึง เวลาแขนเนี่ยเราจับให้เป็นอย่างนี้เลยฮะเราจับไปเลย4 นิ้ว5 นิ้ว จับ ปุ๊บ แล้วก็สายตาฮะสายตามองไปด้านหน้า อันนี้สายตาสั้นหรือเปล่าฮะเนี่ยหรือหลีตาเอาแว่นไหม นี่เราก็ใส่แว่นตาเรียบร้อยแล้ว
ใส่แว่นตาหรือเปล่า
<laughs> แว่นตาไม่มีเอาแว่นอันนี้ไปก่อนแล้วกัน อย่างแรกฮะสายตามองไปที่กลวยสีส้มเห็นกลวยสีส้มตรงนั้นไหม เห็นปุ๊บโอเคส่วนเรื่องลายไม่ต้องโยกสูงไปหรือต่ำไป แขนกลางนิดหน่อยส่วนมือจับตรงช่วงนี้นิดนึงฮะเปิดแขนนิดนึงประมาณนั้นแหละเวลาเราเตรียมท่าขี่เราไม่ต้องมองแฮนด์เลยถ้าเรามองแฮนด์เนี่ยมันจะรู้สึกเกร็งตลอดเลย พอเราเกร็งเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้สึกเอ้ยตกลงกูควรจะขี่ยังไงลองดูแฮนด์ใช่ไหมหรือแล้วจะเลี้ยวยังไงมันจะเกิดแบบสับสนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไงใช่ไหม ใช่ดังนั้นเราต้องมองไปด้านหน้าแขน หย่อนหน่อยนึงโอเคมือกางออกประมาณนี้ไม่ต้องเอามือไปเท้างี้นะ ปกติอ่ะ การนั่งอ่ะมันจะมีอยู่หลายตำแหน่งแต่เนื่องจากเพราะว่ามันอยู่ที่ความสูงรถอ่ะมันจะถูกออกแบบพวกออโต้เนี่ยมันจะ slope มาด้านหน้านิดนึงถ้าเราขยับมาด้านหน้าความสูงเราก็จะแตะถึง โอเคส่วนเรื่องขา รอบนี้ลองเอาขาข้างนี้ลงเต็มสิ เห็นไหมได้แล้วง่ายๆขาเราไม่ต้องกางออกจากตัวรถนะให้ขี่อยู่ในตัวรถ เก็บไว้ในแบบว่าเขาเรียกว่าเก็บไว้ในตัวช่วงรถปุ๊บส่วนเท้าไม่ต้องแบะออกเท้าเก็บไปแบบมุมอย่างเช่นอันนี้เป็นตัวรถใช่ไหม เราปกติเราจะขี่อย่างนี้ให้เท้าแบะออกแบบเมื่อกี้ แต่ความเป็นจริงคือเราสามารถขยับส้นเท้าออกมานิดนึงและปลายเท้ามันจะจิกเข้าไปเองเลย มันจะเกาะรถได้ดีขึ้นอันนี้คือถ้ายืนแบบเวลาจอดรอไฟแดง ลองขี่วนตรงนู้นให้ดูหน่อยสิ ได้ไหม
เชื่อมั่นในตัวเองไง
เอ้ยเรากลัวว่าจะขี่ได้ไม่ได้เอางี้ดีกว่าทอม มาวิ่งให้หน่อย
ฮะ วิ่ง
วิ่งให้หน่อยไปเอาขาขึ้น
รถออกตัวแล้ว
อันนี้ก็พอเริ่ม เร่งให้เร็วก่อน
วิ่งแล้วนะไปนะ
เห็นไหม
เขาจะเปิดทางโค้งนะ
โอเค ใช้ได้ เวลาตอนจอดหรือเวลาเบรกอ่ะเราจะต้องจอดหรือเบรกตอนหน้าตรง ถ้าหากเมื่อกี้เราเบรกไปใช่ไหมแล้วรู้สึกว่ารถมีอาการมันเริ่มแบบมันรู้สึกมันทิ้งไปทางด้านซ้ายเยอะเพราะว่าแฮนด์อ่ะมันไปทางซ้ายมันก็เลยจะเสียวๆเมื่อกี้ก็เลยดูเหมือนจะเกือบล้มนิดหน่อยเพราะน้ำหนักมันลง ใช่ไหม โอเคดังนั้น วิธีง่ายๆก็คือ ตอนเนี้ยแค่วนตรงนี้ให้เป็นวงรีเรื่อยๆ <laughs> สำหรับตอนนี้เรากำลังจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการ U Turn นั่นเองฮะใครหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาแบบว่าเอ้ยมัน U Turn ยังไงดีดังนั้นวันนี้ก็จะช่วยได้ฮะจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการ U Turn ให้ได้ครับด้วยการแบบว่าเอ้ยขี่ไปจอดแล้วก็ U Turn ขี่ไปจอดแล้วก็ U Turn เพื่อนๆลองดูพร้อมๆกันก็ได้นะนี่ดู แบมสูงร้อยเท่าไหร่นะ
คะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
141ค่ะ
141
47ครับ
47ฮะสำหรับคนสูง147ก็สามารถขี่ได้เหมือนกันฮะ มองภูมิเปิดคันเร่งไปเลยโอเค สวยอยู่ฮะก็สำหรับคนที่สูง147ก็สามารถขับขี่ได้นะฮะ Aerox นี่เป็นรถจักรยานยนต์ที่เบาะค่อนข้างสูง ดังนั้น เวลาการวางตำแหน่งของขาเนี้ยก็อาจจะแตกต่างจากพวกสกูปปี้เวฟ
แล้วถ้าเกิดเขามองภูมิแล้วลงหัว
ก็ลงมองพุ่มก็ลงพุ่ม
<laughs> มองพุ่มก็ลงพุ่ม
ถ้ามองภูมิแล้วหนูก็ลงภูมิ
ก็เธอยังลังเลไงสายตาเธอไม่ได้มองที่ภูมินะ
ใช่ ต้องมองที่ภูมิแค่ช็อตเดียว
ถ้ามองปุ๊บ
นี่เราจะมีเทรนเนอร์สอนแบบแยกๆด้วยนะส่วนน้องที่สอน2คนนี้ก็เป็นแบบเป็นลูกศิษย์กันทั้งคู่นะฮะ
แต่เธออย่างเงี้ยเธอยัง
โอเคครับสำหรับใครที่เจอปัญหาตรงนี้ก็ลองฝึกได้ลองสังเกตพร้อมๆกันเลยดูก็ได้ครับ
มองที่ภูมิ
ก็คือ1คือเขาก็จะเริ่มเบรกปุ๊บจุ่มหัวเข้าไปเริ่มเบรกจอดคาดูซ้ายดูขวาครับ ในจังหวะตอนช่วงที่เขาจะเลี้ยวอ่ะเขาอาจจะหักแฮนด์มาทาง ที่เราจะไปก่อนอย่างเช่นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บดูพร้อมๆกันนะฮะ แฮนด์เขาจะหักมาทางขวานิดนึงครับคือทิศที่เราจะไปเนี่ยแหละ
มันจะดึงจะต้องแบบเปิดไปเลยถ้าเธอเปิดแล้วปล่อยเนี่ย
ปึ๊บ อันนี้เขากำลังอธิบายฮะแฮนด์ก็จะหักมาทางขวานิดนึงเพื่อนๆเห็นเนาะ เห็นพวก
มันจะดึงเห็นไหมเธอต้องปิดไปเลยค่อยๆเร่งเติมคันเร่งเรื่อยๆ
ดู แล้วก็ในขณะที่เราแบบว่ากำลังหักแฮนด์ใช่ไหมฮะเราจะสามารถเดินคันเร่งได้แล้วก็ใช้เบรกหลังเป็นตัวประคองครับสำหรับมือใหม่อาจจะสงสัยว่าเอ้ยตกลงเราควรจะเดินคันเร่งแบบไหน
ไปเลยอย่าปล่อยนะ
สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือค่อยๆเดินคันเร่งออกไปทีละนิดนะฮะเดินไปปื๊ดแต่ถ้าหากเราเกิดแบบว่าเรารู้สึกเสียวและเราถอนคันเร่งขณะที่เราแบบนอนโค้งอยู่ รถมันจะเกิดการสะดุดฮะเพราะว่าการดึงของเครื่องยนต์นั่นเอง
ทำไมเขาเลยขึ้นตลอด
แล้วมันทำให้โอกาสแบบว่าเสียการทรงตัวได้ค่อนข้างที่จะเยอะฮะดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ หักแฮนด์ซ้ายหรือหักแฮนด์ขวาไปทางทิศทางที่ต้องไปครับมองในจุดที่เราจะไปเดินคันเร่งอย่าง smooth ครับแล้วก็รักษา balance ของตัวรถก็จะสามารถเลี้ยวแบบ U Turn ได้แล้วอันนี้แบบเบื้องต้นเนาะ ใช่ไหมทอม
ใช่
โอเคฮะ
เฮ้ยทำไมทำไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้เดี๋ยวนี่มันเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีของคุณโบ๊ทเนี่ยก็เข้าสู่รถมีคลัตช์นะเราลองขี่แบบเดิมแต่อาจจะแตกต่างกันอยู่ตรงที่ตอนออกตัวนิดนึงและการวางเท้า โอเคฮะ ก็คือเวลา U Turn ปุ๊บเราต้องรีบเอาเท้าขึ้นเพราะว่าเราจะได้มีเท้าอยู่ที่เบรกหลัง <laughs> งงใช่ไหมไปลองดูก่อนแล้วกัน ไปขึ้นรถเลยฮะ
แล้วหนูว่ามันดับแน่
ไม่ดับเมื่อกี้ยังขี่ได้เลย <laughs> เอ้ยสุดยอดสุดยอด รอบนี้เราบอกว่า รอบนี้หนูจะไปได้แน่
รอบนี้หนูจะไม่ได้แน่
ไปได้แน่โอเค
โอเคค่ะ
ครับ ดูซ้ายดูขวา โอเค ออกไปเลย สายตามองนู่น <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้ลองเร่งรอบให้สูงขึ้นนิดนึง ให้ล้อมันช่วยแทน แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ โอเค สำหรับวันนี้เราก็ลองแบบสอนขี่ MSX ด้วยไงแบบใครเป็นแบบ U Turn MSX ไม่ได้อย่างเงี้ยก็อาจจะใช้หลักการเดียวคล้ายๆกับ Aerox ที่ผมสอนเมื่อกี้เลยอ่ะไปได้เลยฮะ สายตามองสวย หลักการง่ายๆฮะคือก่อนที่เราจะจอดอย่างเงี้ยคือเราต้องกำคลัตช์เบรกประคองปุ๊บไอ้จังหวะเอาขาลงเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะให้เอาขาซ้ายลงไงเพื่อที่ขาขวาจะได้อยู่ที่เบรก นี่ดูเหมือนน้องครับปุ๊บ แล้วก็เปิดคันเร่งออกฮะ ไอ้จังหวะตอนช่วงที่เขาจอดปุ๊บกำคลัตช์เบรกปุ๊บขาขวาอยู่ปุ๊บเขาจะหักแฮนด์มาทางขวานิดนึงเร่งรอบขึ้นนิดหน่อยพร้อมกับการปล่อยคลัตช์เบาๆครับ นี่ดูปุ๊บแล้วเขาก็จะไปได้ ปั๊บ แต่สิ่งที่สำคัญคือตอนช่วงแบบกำลังโค้งอยู่เงี้ยอย่ากดเบรกหน้าเท่านั้นเอง ถ้าเรากดเบรกหน้าปุ๊บก็มีโอกาสล้มสูงด้วยครับ รับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการขับขี่ปรับพื้นฐานในการขับขี่เสริมทักษะในการขับขี่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์เพียงแค่คลิกเลย